รถน้องเสี่ยบิ๊กฝากขายนะครับตัวนี้เป็นโตโยต้ามาเจตตี้รถปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดแปด นะคันนี้เป็นรถที่ใช้อยู่แล้วก็ขับอยู่ นะเป็นรถของคุณไบค์ นะ แกบอกว่าขายให้หน่อย นะได้คันใหม่มาใช้ก็เลยต้องขายคันนี้รถสวยมาก ประตูสไลด์ไฟฟ้า นะ รถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลนะจ๊ะคันนี้สบายใจได้เพราะว่าเป็นรถของน้องเสี่ยบิ๊กเองประตูสไลด์ไฟฟ้าทางซ้ายและข้างขวา ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไอเสียมอาจจะรีวิวไม่ค่อยมีความรู้เพราะว่า <laughs> เป็นคันแรกที่ขายเลย นะ แต่ก็การันตีได้ว่ารถคันนี้สวยไม่เฉียวไม่ชนเพราะว่าเป็นรถที่ ผู้บริหารเขาใช้เองเขาขับเอง นะเป็นปุ่มกดหรืออะไร หรือว่ากดลง
กดลงละ
อ๋อน่าจะกดลงแหละเนาะ ไม่เห็นมีปุ่มกด ข้างในบ่
มันตัวล็อกตัวล็อกเพิ่นบ่
เอา
เอาตัวมือ
เอา โตโยต้ามาเจตตี้ นะรถปี สองพันยี่สิบ รถไฮโซผู้ดี นะวันที่หนึ่งนี่แหละ สี่โมงแรงเลยนะไอเสียมจะเอาคันนี้
ติ
เออ
โอ้ยเนาะ ให้คอยนั่งนำแหน่เด้อจังไดจังไดเอา
เอาไปล่างล้อเลยบอกคนเอาไปล่างล้อเลยวันที่หนึ่งสี่โมงเย็น ไอเสียมจะเอาคันนี้ นะ รอดูว่าจะเป็นของไอเสียมไหม <laughs> ถ้ายังไม่ขายก่อนอาโตโยต้ามาเจตตี้รถปี สองพันยี่สิบ รถสวยบางเดิมสนใจทักเข้ามานะครับนะซื้อสดหรือซื้อผ่อนได้หมดนะซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีทุกค่าดำเนินการไอเสมรถซิ่งจัดให้โคตรสุดวัยรุ่น